แม่กั้นติดอะไรอ่ะ
กิฟ
ใส่หันมาเบิ่งกัน แม่เอากิฟเพชรที่มันเป็นยาวๆอ่ะเอากิฟเพชรที่มันเป็นยาวๆอ่ะเอาออกมาให้หมดเลยเอามาให้แบงค์ดูหน่อย เออเซตนี้แหละเซตนี้แหละแล้วคราวเนี้ย แม่ติดเรียงแม่ติดเรียงฝั่งนี้ฝั่งโค้งเนี่ยแม่ติดเรียงไปเลย แมนติดเรียงไปเลยติดเรียงไปเลย ติดเรียงสลับกันไปเลยเออติดตั้งแต่ตรงนั้นน่ะไปติดสลับไปหาจุกเลย ติดไปเรื่อยๆ แมนติดไปเรื่อยๆ แม่สูงขึ้นมาอีกหน่อยได้ไหมครับ ถูกต้องถูกต้อง เรียงขึ้นไปเลยเรียงขึ้นไปเลย เรียงเลยเรียงไปเลยเรียงให้หมดมันมีจากอัน
ออกอุ้ยไม่ใช่
วันนี้เอาไว้ให้ลูกด้วยนะ
แห้งอันข้างยังไงบ้างเนี่ย เอาข้างเดียวนะแม่กั้นเอาข้างเดียวนะ แห้งอันข้างยังไงบ้างเนี่ย เพิ่มอันข้างหน้าอันหนึ่งเพิ่มข้างหน้าอันหนึ่ง
วันนี้เอาไว้ให้ลูกด้วยนะ ของขวดหน่อยทีนะ ค่ะมันไม่ได้แล้วอ่ะแล้วแม่เคยใส่ค่ะ เพราะว่าตอนนั้นมันจะไม่ลดนะคะ อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้แม่ แม่มันหนัก อันนี้เอาไว้ในกระเป๋า เดี๋ยวหาฝานมาให้ฝานให้
ก็เฉย
แห้งหันข้างไงบ้างเนี่ย เก๋ขึ้น
เดี๋ยวนะแม่เลยอ่ะ
เลิศเลิศ
พี่แบงค์หนูจะไปแล้ว
โอเคโชคดีนะมันขอบคุณแม่กั้นด้วย ขอบคุณครับ
โอ้
คิดถึงนะลูก
ครับแม่คิดถึงนะครับ สวัสดีครับ
ผู้ใดว่านั่น
ก็จะมาหลอกถาม
โอเคโอเคเดี๋ยวเจอกัน
<laughs> โอเคครับมันมาเด้อทั้งแม่ทั้งน้อง
จ้า
จับเฉยจับเฉยยังเมา
ได้นาไม่ที่ได้ถ้านาไม่ที่ได้
เมาอีกอ่ะ
เอาแม่ถ้านาไม่ที่ได้
ไปแล้วไปแล้ว
ได้ตั้งข้างล่างก็ได้ลูก
ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว
จังไหนผมมิจะบอกว่าเอาไปด้วย